สวัสดีครับ Running Notebook นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟขอนแก่นนะครับ จะขึ้นรถไฟไปที่รังสิตนะครับ ขบวน หนึ่งสามสี่ นี้ก็ต้นทางจากหนองคายนะครับ รถไฟก็จะมา สี่ทุ่มห้าสิบเอ็ด นาทีนะครับ ค่าตั๋วชั้นสองปรับอากาศ ขบวน หนึ่งสามสี่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ดีเลย์ ยี่สิบ นาทีนะครับ แจ้งมาเข้า ห้าทุ่มสิบ นาทีนะครับ คันที่สิบสามนะครับ เป๊ะเลยนะครับ คันนี้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ก็จะมีผ้าห่มให้หนึ่งผืนออกจากสถานีขอนแก่นแล้วนะครับ ตู้ที่ทันสมัยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่วางของได้ นั่งริมเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้วางของได้นะครับ ตัวที่ใส่ของมันเป็น box seat ของแต่ละที่นะครับ ตู้ก็ดูสะอาดทีเดียวนะครับ ที่นั่งก็พิงพอดีหัว จะปรับเลื่อนได้นิดเดียวนะครับ อันนี้ก็จะนั่งตรงนะครับ ก็เอนได้ประมาณสองนิ้วนะครับ นิดเดียวแค่นี้นะครับ ครับห้องน้ำดีกว่ารถไฟชั้นสามเยอะเลยนะครับ ราคาแพงกว่าก็ดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับ ถึงแล้วนะครับ ขบวนหนึ่งสามสี่ สถานีรังสิตนะครับ ตอนเจ็ดโมงห้านาทีนะครับ ขบวนหนึ่งสามสี่ก็ออกแล้วนะครับ